ดูกระชังปลาหน่อยเด้อ ได้บ่
ได้ไม่มีปลาหรอก
นี่
ไม่ได้เยอะ
โอ้ย ล้มล้ม
สามตัวเอง
อู้ สี่ตัว ปลาห้าตัว โอ้ย น้ำมืด มาแล้วเสียงฟ้า พวกนี้เอาเรือมาเลย เหรอ โอ้จะรอดไหมนี่ มาเร็วจังนุ่น อย่าฟ้าวกลับเด้อ อย่าฟ้าวกลับเด้อ <laughs> โอ้กระชังนี้ได้เยอะป่ะเดี๋ยว ดูหน่อยเด้อ บ่ถืออะไรหรอกวะ ว้าต้องเอาเอากระชังใหญ่ๆกว่านี้มา <laughs> ต้องเอากระชังใหญ่ๆกว่านี้มา
วันมาแล้วตักไว้ก็เลยลืม
เหรอ มันมันจะไม่หลุดเดี๋ยวนี้ นิลล้วนๆเลยเนาะ ตะเพียนกี่ตัวเห็นแต่ปลานิลทั้งนั้นนะ ไซส์ครึ่งโลทั้งนั้นเลยเนี่ยใช่ไหม เอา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 อันนี้ อยู่ไหม โอ้ย นี่เพิ่งมาเหรอ ยังไม่ได้ลงกระชังเลย จะมาจากทับเบิก เคยดึงได้ไซส์สองโลไหม
เคยเลย
ไม่ได้เลย อย่างมากก็โลโลโลกว่า
เคยดึงหลุด
<laughs> ดึงปุ๊บหลุดปั๊บใช่ไหม
ถึงฝั่งแล้วเนี่ยจะตักแล้ว
เออ น่าเสียดายนะ
ตัวใหญ่เลย ได้แต่ตัวเล็กตัวใหญ่หลุด
โอ้ยทางทางนั้นกระดึงกันจัง นี่ขายเหยื่อด้วยป่ะเนี่ย ขายเหยื่อด้วยไหม
ไม่ขาย
ไม่ขายทำมาตกอย่างเดียว
ซื้อซื้ออย่างเดียว
อ่ะ
ไม่ได้ทำ
ซื้ออย่างเดียว <laughs> คิดว่าทำเอง
นานๆมาทีไม่ได้มา
อ๋อ
บ่อย
ว่างงานก็มา นี่ปลูกกระหล่ำกันเยอะแล้วมั้งเนี่ยนะตรงนี้
หยุดได้ ยังไม่ปลูกเลย
ทำทำร่องไปแล้ว
เตรียมไร่อย่างเดียวรอฝนอย่างเดียว
อ๋อ รอฝน
ต้องหลังเมษา
อีกสองเดือน โอ้โหปลาอะไรอะ ปลายี่สกปะ ขึ้นทางนั้นนะเมื่อกี้
ลงเลย
เอาเอาเอา อยู่ไหม ไม่อยู่ <laughs> ดึงแบบนั้นไม่อยู่แน่นอน
ไม่รู้ปลาอะไร
กระดิ่งหลอนเขาเรียกกระดิ่งหลอน <laughs> ใส่
ถ้าฝั่งนี้ติดฝั่งนั้นติดนี่หลอนแน่นอน
<laughs> เขาเรียกกระดิ่งหลอน โอ้ยไม่รอดไม่รอด ดูยังไงก็ไม่รอด ข้างบนปลูกไอ้พวกอะโวคาโดพวกอะไรบ่
เขาก็ปลูกอยู่
ปลูกกันอยู่ใช่ไหม
แต่มัน
มัน
อยู่ได้ไม่นานนะชอบตาย
มันมันเป็นลูกไหม
เป็นดกโอ้นี่ดกจัง
ดกไหม เนอะ ที่บ้านนั้นก็ปลูกนะ ปลูกไอ้ตามพื้นราบเนี่ยไม่ได้ปลูกปลูกตามบนเขานะ
ดกแต่มันตาย
เนอะ ลองปลูกดูนะ <coughs>
มันอยู่ได้ไม่นาน
เนอะ
ไม่รู้ หนอนเจาะด้วย
อืม
เป็นอะไร
อันนี้เสาวรสอะ
ของรถ
ปลูกกันไหม
ก็เห็นปลูกข้างบน
ไม่ปลูกเนาะส่วนมากจะเป็นกระหล่ำ
อืม
สตรอเบอรี่
เป็นเป็นผักสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็น้อยใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่หน้า
ต้อง
high season ก็ไม่ปลูกใช่ไหม
สั่งมาขายอย่างเดียวเขา
ใช่ไหม สั่งจากในเชียงใหม่
เขาสั่งเชียงใหม่นะ
อืม
เขาปลูก
ปลูกก็ปลูกโชว์เฉยๆปลูกโชว์ใช่ไหม
งานหนึ่งแล้วก็ ปลูกโชว์
อ่า
มันออกออกไม่ตรงหน้าไทยไงมันก็ขายไม่ได้
นอก ต้องสั่งใช่ไหม
มันก็ต้องสั่งมา
มาแก้ขัดไปก่อน
เดี๋ยวนี้เยอะแล้วขายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ไหม แข่งขันกันเยอะ
แข่งเยอะ
ร้านค้าเยอะ
ร้อยเมตรสองร้อยเมตรเจ้าหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรเจ้าหนึ่งละ
ร้านค้าเยอะ ร้านค้าเยอะ คนน้อยลง ทุนเที่ยวน้อยลงเออ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ย มันมันมันเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เมื่อก่อน ไม่ค่อยมีคนปลูกแล้ว
อืม
เจ้าปลูกน้อย เดี๋ยวนี้คนปลูกเยอะ
โอ้ยเขาแบบ
เอาไหม
เขาแบบเนาะ
เนี่ยเขาเรียกว่ากระดิ่งร้อน
ลมแรงก็เลยปิดไว้
อืมชิมน้ำกระท่อมกับ วัยรุ่นเมื่อกี้เปรี้ยวปากจัง มันก็อร่อยนะ
น้ำหวานเยอะ
ใช่ถ้ากินเพียวๆนี่กินแต่ใบนี่โหโคตรขม
น้ำหวาน
ผมเคยใช่ อยู่ไหม
ไม่ต่างอะไรจากไป ฝรั่งหรอก
ใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ย
เนาะ
ปลาอะไร
ไปวะตะเพียน
ปลานิล
สวยอยู่
ท้องไข่
ห้องทหาร
<laughs> ท้องไข่นี่อาหารมันเยอะ
ถ่ายทุกวันเลย ถ่ายทุกตัว
<laughs> ไข่ทุกตัว
กินทั้งวันแล้ว
กินอาหารแล้วก็กินเบ็ดหน่อยเถอะ
มาเก็บของเก่าอย่างเดียวไม่ยอมซื้อของใหม่เลย
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้ ตัวปลา เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวฮะ ไม่ใช่ แค่มีที่
เก็บสวยๆอย่างนั้นเลย อ่า นี่ไปทำอะไรกินเนี่ย
ต้มทอด
แบ่งญาติเหรอ
อืม
แบ่งญาติพี่น้อง อืม อ่ากินนะเนี่ย
เยอะอยู่
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เยอะไป
กินแล้ว
เป็นยัง
อยู่ไหม ปลานิล เดาเอา
อันนี้นะหน้านี้นี่อันนี้มันลอย
ปลานิลเยอะนะ
ถ้ามันลอยนี่ส่วนมากอันนี้
ยัน
ไปยังไปเนี่ยแต่เพียง
ยังไม่เห็นตัว
ผมไม่เป็นอยู่เนี่ย
ตะเพียนนะ
เสียตาเสียจริงใจแล้ว มันมีโบ
ปลานิล โอ้ยปรากฏเฉย
เอาไปถูก
<laughs> เดาไม่ถูกสักคนเลย นี่ไซส์ baby ใช่ไหม ไม่กินอีกเหรอ เอา เอาเอาเอา ระวังกระโดดระวังกระโดด โอ้ยปักมือ
คนนี้ฝั่งนี้แข็งมากเลยเนาะ
โอ้ ปักมือแล้วสุดยอดเลยนะเนี่ย น้องก็ติดแล้ว โอ้คนเดียววิ่งซ้ายวิ่งขวา
นอกออกมา
นี่ปลาอะไร เอาทางนู้นอีก เอา ปลาอะไรโอ้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน โอ้ปลาท้อง ท้องไข่
แล้วแล้วก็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 แล้วแล้ว
เอาเอา
แล้วแล้ว
โอ้ยจะถ่ายอันไหนดีเนาะ อันนี้ก็อ้ามาอยู่กันเป็นฝูงกันเนี่ยปลาเนี่ย อันนี้ก็ตะเพียนบ่ อันนี้ก็ปลาตะเพียน <coughs> อยู่ไหมอันนั้น นี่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 มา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 อยู่อยู่ อยู่ อยู่แล้ว อยู่ไหม
อยู่อ่ะ
โอ้
อยู่อยู่อยู่
อยู่ไหมเออ
ไปโบย
อยู่หรือติด ติดอะไร
อยู่ติด
ติด ติด หลุดแล้วนะ
ผมโต
อะไรตัวตา
อ๋อแสดงว่า แสดงว่ายังอยู่นะเนี่ย
ตัวลอยนะ
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวถึงแล้วเหรอ
เดี๋ยวได้ก็ได้ก็ตาก็ไปเอา
โอ้ครับเป็นน้อง
อันนี้เป็นตัวใหญ่
ติดหินนะ
ต่อเร็ว
หินติดตัว
ก็ช้าติดหิน
ได้อยู่นะ
อืมไม่กระดิกเลย
อีกทีนึง
เรียบร้อยเลย เอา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 
เอามา มาได้แล้วเนาะ
อยู่ไหม อันนี้ชัวร์
นี่ปลามั้ง
อันนี้ปลา
นี่ปลามั้ง
ตะกัว
เออตะกร้อยคนลอย ตะกร้อยใหญ่ กินไม่กินเลย มันก็ตัวน้อยไปหรอก ถึง อันนี้
อะไร ปลานิล
เพียน
ตะเพียน
พวกปลานิล
ดึงแรงจัง
ช่วงนี้ทำไมปลาตะเพียนเข้าเยอะจังอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถ้าลงไปข้างล่างแล้วก็ไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะปฏิเกียน
เนอะ
แต่ถ้าน้ำยังไม่ลงข้างล่างเข้าตรง โอ้โหตะกัว
อืม
ไปดูดิกุ้งเหรอ
ผมบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินอีกนี่อยู่กันเป็นฝูงนี่
แต่ว่ามันตรงข้างกับแกงแต่คันคือว่า
มันอยู่ค่อยๆกระสูงให้แต่ว่า
อืม คล้ายกับสูบแต่ผมเท่ากับสูบ
ไม่ใช่ตะเพียนใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันไม่ใช่ตะเพียนนั่นนี่
ไม่แน่ใจ
คล้ายๆกระสูบอะ
แต่ทรงไม่แต่ทรงไม่ใช่ตะเพียนนะ
ใช่
ตรงนี้คล้ายๆกระสูบนะ
อืมคล้ายๆกระสูบแต่ไม่แต่ไม่ใช่กระสูบอีก
มันไม่ใช่ตะเพียนเลย กระสูบมันตัวยาวกว่านี้
อืมกระสูบตัวยาวกว่านี้
แต่ทรงคล้ายอะ <laughs> ตรงก็สีมันคล้าย
ทรงมันเหมือน
นี่ปลาอะไรไม่รู้ น่าจะมีหนวดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดออก อ้าวเสาเร็วแท้ ฮะ โอ้ ว่าสิไปอยู่แล้วเนาะ เออ โอ้ยอยากทายลุงรามนะ
กดท่ามันกดท่ากดเตอร์ เออจ้าหย่อนว่าเข้ามาหย่อน
อยู่ไหม
จบของในมือกินเก่งขอจะชี้เขา โน่นมาสวดให้กระดิ่งกินถูก
เดี๋ยวจะน่าจะ
ไม่ลอยไปพันอะไรนะ
อันนี้หนักอยู่
เอาทางนู้นก็ติด
ช้าเลย
โอ้ย
มันย่อยไปคอตัว
ไม่สู้หรอก
มันหนัก
ถึงหาเวลกินจุก ตัวเตือน ท้องนะ
เรื่องมาถ้าจะโยกตาหรือตัวเตี้ย
โอ้
แต่เราไม่ต้องกินได้ ลงลงเดี๋ยว สู้สู้มา
มันดึงยากจังขวางเหรอ
ไม่ใช่ข้างผมไม่ถนัดข้างนี้
เนอะโอ้
ผมซ้าย ต้องใจเย็นข้างนี้
แกว่งไม่ได้เลยใช่ไหม
เหมือน มือไม่ค่อยถนัดก็เลย โอ้
รออยู่
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ไปสวยอยู่
โอ้โหอยู่
โอ้
เย็นหัวตานะโอ้
โอ้ โลกว่า ใส่งามๆ
หมอเนี่ยเออน้องเต้ครับหลา
เออ เออเออ ลุ้นลุ้นลุ้น
ใจเย็นปิดปิดสองดวงดิ
เออ ลุ้นลุ้นลุ้นอย่าให้หลุดนะ เฮ้ย
หลงขาเนาะ
เอ๊ะปลาพวกนี้มันเห็นคนแล้วมันตกใจอะเนาะ โผล่ขึ้นมาตกใจหันกลับเลย
เดี๋ยวเราถึงดูคนเที่ยว ล้อลงตา
อื้อหือ
ไม่เดี๋ยว
สะใจไซส์นี้
ตัวเมื่อกี้ก็ประมาณนี้แหละ
โลได้
รบกวนนะได้
โลหน่อย
หลุดไปตัวหนึ่ง
คุ้มค่าแล้ว
ก็คิดเลยว่า
หลังขอนี่ไม่หลุด
ไม่หลุดในสองตัวละ
อืม
ใส่โบเข้าสองตัววันนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจ่ม
โอ้เขาเคยเห็นน้องให้ผมเหมือนกันปลา
เขาจะก้ม
เขาเอาตะกงเขาเข้าปากแข็งแล้วอะ
อันนี้เอาเชือกมัดเลย
จะทางเล็ก ใส่ไม่ได้
เออใช่
ได้ตัวเมื่อกี้แล้ว
เฉียว
ประมาณนี้แหละ
อืม แจ่ม
ตาถอย
หลุดมือแล้วแย่เลยนะ
เซ็นเลยเซ็นไปแล้ว
เอาก็ไม่เอาของไปด้วยกันนี่ ไว้ด้วยกัน
ว่าจะอ่ะเราก็ จะแต่ว่า เดี๋ยวใช้ตัวเมื่อกี้
ไซส์ไซส์เดียวกันใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ
ตักเหลือหลุดก่อน
อืม
จะออกแล้ว
กินดวงเดียวหรือเปล่า ใช่ไหม
ฮะ
โดนดวงเดียว
อืม
ถ้าโดนสองดวงกัน น่าจะอยู่แล้วนะ
อืมโดนดวงเดียวแล้วน่าจะเกี่ยวแค่ เยื่อปากมันนะ
ใช่ไหม
ไปถึงก็โผล่เห็นตัวแล้ว
ริบ <laughs> อ่าก็ได้มาละตัวนี้มาแทนละ
รีบไปเลย ถ้าไม่เห็นตัวยังพอว่าเออ
<laughs> ไม่เสียดายเลยใช่ไหม ถ้าไม่เห็นตัว ไปไหนก็ช่างมันเถอะนะ
เห็นตัวแล้ว
มันโอ้มันเจ็บใจแล้วนะจะตักแล้ว เจ็บใจเสียดาย อีกนิดเดียวเลย ปลาเริ่มกินเยอะแล้วนี่ มา วิ่งจังนะ
อืมไม่ได้ปลาอะไร เอามาให้เขา
อันนี้
โอเคไอ้โถนะ
ตัวเล็ก ลั่นลั่นตัวใหญ่ไม่ลั่น
ตัวใหญ่กินนิ่ม
กินนิ่มแอบกิน
ตัวใหญ่นี่กินนิ่ม
ได้ไปทอง
ตัวเล็กนี่ลั่นไง
ห้าโลได้ไหม
ได้อยู่
ประมาณนี้เนาะ
ไม่รวมตัวใหญ่นะ
เออ เอาเอาอีกไม่ใช่เหรอนะ อยู่ไหม แค่สะกิด เอามากันนี้ละ
อันนี้ไม่กินกินอันนี้ครับ
อยู่ไหมอยู่ เอา
นัดกันเข้าอ่ะ
เอาไม่ต้องกลับแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลับแล้ว นอนนี่เลย
นัดกันเข้า
อีตาเล็ก นินเล็ก ไซส์นี้ทำปลาเกลืออร่อยนะ มันเข้ากันเป็นฝูงเลยเนาะ
เงียบเงียบเลย
ใช่
เข้าเข้าเข้านี่เข้าที
เข้าเข้ามา
เข้าพร้อมเลย
เป็นฝูงพร้อมๆกันเลย
ปลาเล็กนะ
ได้ไหม อืม อืม อยู่ไหม ไปนี่ก็จะกลับไปดูด้านนอกแล้วนี่ ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะนี่ตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ย
ถือว่าได้อยู่
ผมถ่ายมาจากด้านในยังได้ไม่เท่านี้เลย ขนาดเขาค้างคืนนะ
ข้างในได้บ้างไหมได้ตัวใหญ่ไหม
เออ ได้ได้ตัว
เข้าข้างในกระชัง
ใช่ข้างในกระชัง
ได้เยอะไหม
นี่ได้เยอะกว่า อันนั้นเขาค้างคืน
เปลี่ยนอีกสักอันนึงเผื่อ
เผื่อปลาเข้าอีกใช่ไหม
น่าจะตอนสุดท้ายแล้ว
<laughs> ปลากินก็อยู่ก่อน คิดถึงวันมันไม่กิน <laughs> วันมันไม่กินก็ไม่กินเลยนะ
มันที่ไม่กินนี่ก็เงียบจริงๆ
ใช่ วันไหนกินก็รีบกอบรีบเอาไว้ ก็จะไปด้านนอกแล้วนี่ โอ้ใครเอาเกลือมาทิ้งไว้นี่
นี่แต่คนที่มานอนเมื่อคืนอ่ะ
นะ
ว่าไม่กินของ